สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงงานผลิตกันรอยเคฟล่ารถยนต์ 9928 ครับ วันนี้ลูกค้ามาจาก นนทบุรี วันนี้มาจัดชุดเต็มนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะให้ดูนะครับผม เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับผม นี่ครับเดี๋ยวพามาดูครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับผมกับ Isuzu D-Max ครับยกสูงนะครับตัวท็อป นี่ครับวันนี้ลูกค้าก็มาจัดชุดเต็มนะครับทั้งครอบกระจก ครอบมือจับนะครับถาดรองมือฝาถังน้ำมันมือเปิดฝากระบะท้ายนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับผม ค่าเสียหายแค่ 2,000 นิดๆนะครับผม ขอบพระคุณมากครับ ถามพี่นิดนึงครับพี่เป็นยังไงบ้างครับพี่
ถูกใจครับผมถูกใจครับชอบ
โอเคครับ
ไม่เสียดายเงินครับ แนะนำครับผม
โอเคเรียบร้อยวันนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ